แค่เราวางความเห็นคนอื่นเชื่อผู้เจ้าเต็มร้อยจบเลยชีวิตง่าย โยมจะทำอะไรก็สะดวกขึ้นบ้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่ก็ไม่ต้องไปเจิม ไม่ต้องไปดูเวลาดูฤกษ์อะไร นะฤกษ์สะดวกตั้งเจตนารักษาศีลห้ากุศลกรรมบท10ทำเลยนั่นฤกษ์ดีแล้ว อยากให้บ้านเราเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ผู้เจ้าบอกให้ไปนั่งสมาธิ เจริญฌาน1 2 3 4ใครเจริญฌาน1 2 3 4นั่งสมาธิณที่ใดผู้เจ้าบอกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ เจริญแน่นอนรุ่งเรืองแน่นอน อยากให้ร้านค้าเราค้าขายดีรุ่งเรือง เจริญสมาธิที่ร้านค้า นะเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์เดี๋ยวลูกค้ามาเอง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม และกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันคือสมาธิ8ระดับ ผู้เจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ปฐมฌานทำยังไงแค่ละอกุศลให้ได้ อกุศล3อย่างกามพยาบาทเบียดเบียน ยมละให้ได้รีบละรีบทิ้งแล้วมาตั้งจิตไว้ในกาย ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่งผู้เจ้าบอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ทำแค่นี้ นะเอาจิตมาตั้งไว้ในกาย จบแล้วทุกอย่าง ได้ทั้งฤกษ์ดียามดีขณะดีได้ทั้งอมตะธรรมนะ ได้ทั้งความเจริญรุ่งเรืองทุกอย่างจะตามมา หรือในพระสูตรที่พระองค์บอกว่า ใครตั้งจิตไว้ในกายหรือลมหายใจเนี่ยความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายทั่วทั้งทวีปเนี่ย ล้วนไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมด เช่นเดียวกัน ใครมาตั้งจิตไว้ในกายความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น การสร้างกุศลสร้างง่ายที่สุดเลยแค่ สำรวมอินทรีย์สำรวมใจเราอยู่กับกายรู้ลมหายใจเข้าออก ตามที่พระเจ้าตรัสพระองค์ยังเน้นย้ำว่าประโยชน์ของอานาปานสติ บอกภิกขุทั้งหลายเมื่อครั้งก่อนเรา ยังไม่ตรัสรู้เป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน บอกภิกขุทั้งหลายถ้าเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดีแค่เราเอาใจมารู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก คนที่ไม่เคยทำอย่าตั้งใจมากเกินไป พระศาสดา ตรัสอุปมาเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือให้จับพอดีพอดี ตั้งใจพอดีพอดีไม่งั้นจะอึดอัดแน่นหน้าอกปวดหัว นะ นั่งสมาธิแล้วต้องสบายต้องเบาสบาย ถ้าโยมทำสมาธิแล้วโยมอึดอัดเริ่มผิดละ ให้รู้ว่า แรงเกินไปตั้งใจเกินไปเพ่งเกินไป นะทำสบายสบาย และลมหายใจจะละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นและเบาขึ้นเบาขึ้นเรื่อยๆกายเบาจิตเบานะตัวเหมือนนั่งลอยอยู่บนอากาศสบาย นั้นคนทำสมาธิแล้วก็จะ เกิดสุขวิหารธรรม วิหารธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขจะอยากทำอีก ถ้าโยมได้สมาธิแล้ว ไม่ ต้องมีใครมาคะยั้นคะยอว่า ทำนะทำนะทำเอง เพราะมันจะชอบมันสบาย ถามว่าบางคนบอกระวังกลัวติดสมาธิเดี๋ยวไปเป็นพรหมลูกฟักอะไรไม่จริง นะ ผู้เจ้าตรัสไว้ว่าสุขที่ควรกลัวกับสุขไม่ควรกลัวคืออะไร สุขที่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่คือสุขที่ควรกลัวอย่าเสพมากทำมากเจริญมาก แต่สุขที่ไม่ควรกลัวคือสุขอันเกิดจากสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน สุขเกิดจากสมาธิทั้งสี่ระดับนี้ไม่ควรกลัวควรเสพมากทำมากเจริญมาก นะ ดังนั้นอย่าไปฟังคนอื่นเขาพูดมาหยุดไว้ก่อนฟังคำของตถาคต การทำสมาธิมากไม่ใช่ว่าติดสมาธิ การอยู่ในสมาธินานถ้าทำได้แล้ว การจะไม่ติดก็คือ ให้เธอนั้นตามเห็นซึ่งการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าต่อไป เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะเห็นการเปลี่ยนแปลงการเกิดการดับอย่างนี้ ไม่ได้เรียกว่าติดถึงนั่งนานก็ไม่ได้ติด นะ ดังนั้นความนานในการนั่งไม่ได้เป็นเครื่องวัดความติด แต่การติดหมายถึงการที่เราเพลิดเพลินไปต่ออัสสาทะของสมาธิ นะ เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ นะ ในรสอร่อยของสมาธินั่นแหละคือติดแล้วไม่เห็นซึ่งการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า นี่มุมในการติดเป็นอย่างนี้ผู้เจ้าอธิบายไว้หมด นะ นั้นสิ่งเหล่านี้โยมต้องเสพครบพระสูตรให้มาก การเสพครบพระสูตรมากนั้นพระองค์บอกเป็นธรรมมีอุปการะต่อการเจริญอานาปานสติ สุตตะของตถาคตที่เสพมากเจริญมาก เมื่อทำอานาปานสติแล้ว นะจะเกื้อกูลกันอุปการะกันนั้นวันนี้เราเอาการทรงจำไปจำอะไรเราเอามาจำคำตถาคตดีกว่า นะ วันนี้เราท่องสุดคูณแม่นยังไง โยมกลับมาท่องคำพุทธเจ้าให้แม่นขนาดนั้นให้แม่นเหมือนสุดคูณเลยอย่างน้อยหนึ่งพระสูตร หนึ่งพระสูตรก็เพียงพอตรัสกับคามินินะ บอกคามินิ นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเข้าใจธรรมที่เราแสดงเพียงสัตว์บทเดียวนี่ ข้อนั้นก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนาน ขอบทเดียวเท่านั้น หรือที่พระองค์บอกว่า ถ้าผู้ใดมีจิตฝังลงไป อย่างติดต่อสม่ำเสมอ ไม่ขาดตกบกพร่องในความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ ผลที่เขาหวังได้คืออรหัตผลในทิฏฐธรรม ขอคำเดียวหรือบทเดียวให้โยมเข้าใจจริงๆนะหรือละนันทิละความเพลิน ละความเพลินในการมองละความเพลินในการฟังในการดมกลิ่นในการลิ้มรสในสัมผัสทางกายในการรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจครบถ้วนถึงพร้อม หลุดพ้นได้เลย นะ เนี่ยของผู้เจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยขอหน่อยเดียว การเจริญอานาปานสติยังไม่ได้ขอมากเลย ผู้เจ้าให้ทำวันละ3เวลาเช้ากลางวันเย็นเปรียบเหมือนชาวร้านตลาดแม่ค้าชาวร้านตลาดจัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าในเวลากลางวันในเวลาเย็น นะ และนานขนาดไหน นะบอกผมเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะต้อง เจริญ3เวลาแล้วแล้วเวลาละกี่ชั่วโมงไม่ต้อง ไปดูอีกพระสูตรหนึ่ง พระองค์ขอแค่ลัดนิ้วมือ ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดีแต่น้อยๆขอแค่เวลาเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ ลัดนิ้วมือ นะ ศาสดาเราไม่มีการพูดเล่นพูดเอาใจประจบประแจงใครไม่มีพูดแต่สัจจะความจริงตลอด โยมแค่ตั้งใจจะทำแค่ลัดนิ้วมือโยมลองสมาทานสัก1 เดือน วันละ3เวลาลัดนิ้วมือ ไม่ง่ายนะ บางทีวันทั้งวันเนี่ยโยมหายไปเลยนึกลมหายใจไม่ออก งั้นถ้าโยมสามารถทำได้ขนาดนี้สติโยมจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น2 เดือน3 เดือนผ่านไปโยมก็ขยับ ให้เลยลัดนิ้วมือสักหน่อยก็ได้สัก2 นาที3 นาทีอาตมาเชื่อว่าไม่เบียดเบียนการงานอาชีพโยมแน่นอน นะ กินอาหารกลางวันเสร็จก็มานั่งเงียบๆสงบที่โต๊ะทำงานสักพักหนึ่งรู้ลมเข้าลมออกสักพักหนึ่ง แล้วอยากทำงานอะไรก็ทำไป ผู้เจ้าขอแค่นี้ง่ายๆพระสูตรเหล่านี้โยมต้องน้อมเอาไปทำ นะ พระสูตรง่ายๆมีมากมายแต่ชาวพุทธดันไปบอกว่าคำผู้เจ้ายากเกินสูงเกินไกลเกินไม่อยากศึกษา พระสูตรง่ายๆเป็นพันๆพระสูตรดันไม่ไปอ่านดันไปอ่านพระสูตรยากๆนะ